สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ไปนะคะ วันนี้เดินทางขึ้นเขานะคะ ครึ้มฝนนะคะ ดีนะคะ แต่ก็ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าฝนตกไม่ได้กรีดยางนะคะ ก็เลยขึ้นเขาไปทำบุญนะคะ ถ้ำหลวงปู่เดชนะคะ สำนักสงฆ์ถ้ำหลวงปู่เดชนะคะ ตอนนี้เอารถมาไม่ได้นะคะ ทางลำบากมากนะคะ เป็นโคลนนะคะ ดินโคลนลำบากนะคะ ลื่นนะคะ เอารถไปไม่ไหวนะคะ ก็เลยจอดรถไว้ที่นู่นนะคะ แล้วก็เดินไปนะคะ เดินไป ขึ้นไปทำบุญก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันพระ 15 ค่ำนะคะ วันพระ 15 ค่ำเดือน 10 หมดแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นเดือน 11 นะคะ ก็เลยขึ้นเขาไปทำบุญที่ถ้ำหลวงปู่เดชนะคะ เป็นถ้ำสำนักสงฆ์นะคะ นู่นค่ะ เดินไปนู่นนะคะ ตรงนู้นล่ะค่ะ ภูเขาหลวงนะคะ ด้านภูเขาหลวงนะคะ โอ้ย เอารถขึ้นไปจะไหวเลยเนาะ เราไม่เอาขึ้นหรอก เราเดินไป ยางเขากรีดได้เร็วจังเนาะ เขาเพิ่งกรีดนี้ มีดหนึ่งหรือสองมีดเนาะ ออกดีนี่ ทางลำบากนะคะ ฝนตกนี่ก็ลื่นนะคะ อ้าว ไปดูสิ ไปได้ก็เอาไป ส่วนเราเอาไปไม่ได้หรอก เราขับไม่เก่ง นู่นนะคะ ที่ไร่ที่สวนของชาวบ้านนะคะ พื้นที่ เขตบ้านบ้านเรานะคะ ค่ะ เส้นทางขึ้นเขานะคะ เส้นทางขึ้นเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ทางนี้ก็คือทาง กลับบ้านนะคะ ทางขึ้นเขาก็มาตรงนี้นะคะ หลวงปู่ก็อยู่กับครูบานะคะ ครูบาท่านก็ลงมาบิณฑบาตเส้นนี้นะคะ 3 วันแล้วนะคะ ที่พายุเข้า แล้วครูบาไม่ได้ลงมาบิณฑบาต ไปบิณฑบาตเอาขึ้นไปให้กับหลวงปู่ฉันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ย่าก็เลยขึ้นไปซื้อเสบียงอาหารนะคะ ก็ขึ้นไปทำบุญนะคะ มีอาหารแห้งนะคะ ถ้าเอาอาหารเปียกขึ้นไปก็ไม่ได้นะ เพราะไม่มีตู้เย็นนะคะ ไม่มีที่แช่นะคะ ก็เอาอาหารแห้งขึ้นไปนะคะ ต้องเดินขึ้นแล้วค่ะ รอบนี้ชันมากนะคะ เดี๋ยวย่าก็หอบแล้วนี่แต่หอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆพักไปนะคะ วันที่ 30 นัดกับป้าซอไว้นะคะ ว่าป้าซอจะมาด้วย แต่วันนี้ย่าขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะพายุเข้าท่านลงไปบิณฑบาตไม่ได้ ก็เป็นห่วงท่านนะคะ ก็เลยขึ้นมากับฝาชีนะคะ มาดูนะคะ มาจอบเบิงเพิ่นนั่นละค่ะ ว่าเพิ่นจะอยู่ยังไง พายุขนาดนี้นะคะ ก็เป็นห่วงท่านนะคะ ก็เลยขึ้นมาว่าขาดเขินอะไรมั่งนะคะว้ายเริ่มหอบแล้วล่ะค่ะ ดูสิเส้นทาง น้ำเซาะ นี่ค่ะ เส้นนี้ เอารถขึ้นตอนนี้ไม่ได้หรอกค่ะแต่เขาเก่งเขาเอาขึ้นได้นะคะ โอ้ย ส่วนย่ายอมแพ้แล้ว ยอมแพ้ตั้งแต่ทีแรกนู่นแหละ นู้นเริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มหอบแล้ว เดินไปเดินไปเจอเห็ดโคนซะแล้วเนาะ ไม่ได้มาหาเห็ดโคน ฝนซุกแบบนี้เห็ดโคนออกนะคะ ดูค่ะ ทางลง ก็มีรถขึ้นมา2 คันเองนะป่าที่ขึ้นมาก็เป็นกอหน่อไม้ไร่นะคะ จนสุดสายเลย เห็ดโคนถ้าออกก็ออกอยู่แถวป่าหน่อไม้ไร่นี่แหละห้อยหอบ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 เหนื่อยเหนื่อยแล้วนะคะเริ่มหอบแล้วนะคะว้ายอ้าวมาฟังเสียงย่าหอบ มาคนเดียว มากับฟ้าชีนะคะ แต่ฟ้าชีขึ้นไปก่อนแล้วนะคะ ทีแรกย่ามีเพื่อนมาด้วย เพื่อนเขาติดธุระนะคะ เพื่อนผู้หญิงติดธุระ ไม่มีเพื่อนมาด้วยก็มากับฟ้าชีค่ะ แต่เขาก็ขึ้นไปก่อนแล้วนะคะ ย่าก็เดินไปทีหลัง ตอนนี้ย่าก็หอบแล้วนะคะ ย่าเริ่มหอบแล้วนะคะ ก็มันชันเนาะ เริ่มหอบแล้วก็เริ่มเหงื่อออกแล้วนะคะ ก็มันชันชันชัน คนที่เขาขับรถเก่งนะ เขาขับรถขึ้นไปเลย โอ้เห็ดอะไรนี่ อ๋อ ไม่ใช่เห็ดกินเนาะ เผื่อเรา ไปบางทีเห็นเห็ด ถ้าไปถ้ำจันเขียวนะคะ เดินไปที่แถวทางนะคะ มีเลยละค่ะ เห็นเห็ดโคนนะคะ ทีละหม้อไปก็ ทีละดอกสองดอกนะคะ เผื่อจะเดินไปถึงถ้ำ เกือบจะพอแกงนู่นนะ เก็บไปทีละดอกก็เนาะ ดูสิ ทางชัน ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อยเมื่อยเมื่อย ไปเข้าไปขับรถไปแล้ว เราเดินคนเดียวนะคะ ประมาณ2 กิโลเมตรนะคะ ประมาณ2 กิโลเมตรเลยนะ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บุญสักอย่างไปเอาบุญนะคะ ค่ะ ไปเอาบุญไปเอาบุญ เหนื่อยก็สู้นะคะ ดูสิทางใครจะเอารถขึ้นมาได้เนาะ เขาเป็นผู้ชายเขาเก่งอยู่แล้ว แค่นี้เขาไม่กลัวหรอกดูสิเขาขับขึ้นไป เขาเก่งเขาเก่ง เฮ้ย เขาขับขึ้นไปได้ เรามันไม่ได้หรอก เราขับไม่เก่ง ยอมแพ้ตั้งแต่ขึ้นเขานู่นแหละ ยอมแพ้ตั้งแต่ ขึ้นถึงตีนเขาว้าย ดูสิคะมะกระบกต้นนี้นะคะ ลูกกระบกต้นนี้ดกมากเลย โอ้โห กองเต็มต้นเลยนะคะนู่นต้นกระบอกใหญ่นะคะ โอ้โหนู่นเห็นไหมคะ ต้นกระบอกต้นนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ดูสิคะ กองเต็มต้นเลย มันจะเริ่ม มันก็จะเริ่มออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจะเป็นเม็ดแล้ว ไอตัวเปลือกมันออก มันก็เหลือเม็ด เหลือแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมาเก็บนี่นะคะ เดี๋ยวพอให้มันออกหมดเปลือกมันออกหมดนะคะ เอารถขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะ มาเก็บเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกกระบกทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้โห เต็มต้นเลยนะคะ นู่นนะคะ ดูสิคะ โอ้โห เยอะมากๆเลยกระบอกต้นนี้ ว่ากระบอกต้นนี้ต้นใหญ่ค่ะ นู่น ทางขึ้นวัด ทางขึ้นถ้ำหลวงปู่พอดีเลยนะคะ พอดีเราไปวัดหลวงปู่รอบหน้านะคะ หมดฝนฤดูฝนนะคะ แล้วก็มาเก็บกระบอกลงไปผ่าขายด้วยนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ